คำเตือน คลิปนี้นะครับผมสอนการคอมโบหรือการใช้ท่าต่างๆของ mod นะครับ ที่ผมลงสอนลงไปที่คลิปที่แล้วนะครับ โอเคครับผมใครรู้แล้วก็อย่าว่ากันนะครับ หรือใคร ยังไม่รู้ก็สามารถดูกันได้นะครับ ใครรู้แล้วก็ไม่ต้องมาว่ากันนะครับ ว่าอวดเก่งเหรออวดเก่งเหรอไม่ผมไม่ได้อวดเก่งครับผมแค่อยากเผื่อแผ่ความคิดนะของผมนะครับ เผื่อแผ่การเล่นของผมให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนะครับ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปชมคลิปกันเลยครับผม โอเคนะครับ เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะมาสอนวิธีการคอมโบนะครับ โอเคเดี๋ยว อันนี้ก็น่าจะทุกคนถ้ากด ชาร์จ2ครั้งทุกคนน่าจะรู้นะครับท่านี้ โอเค เดี๋ยวจะมาดูท่าแรกกันเลยครับ ก็อันนี้ท่านี้ก็จะเป็นการกดชาร์จ1ครั้งนะครับ กดตัว D แล้วก็กด โจมตีนะครับ แล้วก็จะเป็นท่านี้นะครับผม ถ้าเป็นจอยเดี๋ยวก็จะมาบอกทีหลังนะครับผม โอเค ถ้าเป็นจอยทุกคนก็น่าจะรู้กันนะครับ ว่าเดินกดเดิน WSD นะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ชาร์จแล้วก็ต่อยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการที่กดชาร์จ1ครั้งนะครับ กดต่อย1ครั้งแล้วกด S นะครับ หรือการ เดินลง กดเดินหันหลังนะครับ แล้วก็กดชาร์จ1ครั้งแล้วก็ กดต่อย1ครั้งนะครับผม โอเคครับผมไปดูท่าต่อไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมขอถอยลงมาก่อนชาร์จก่อนแป๊บนึงครับ โอเค ผมไม่ชาร์จดีกว่าผม setting แป๊บ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการที่ผมจะเร่ง speed ความเร็วนะครับนะ ในเพื่อแบบให้สะดวกขึ้นนะครับในการพากย์นะครับผม อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับผมในการกด มันก็จะเหมือนท่าเมื่อกี้แหละครับ แต่เราแค่เปลี่ยนจากขวาไปซ้ายนะครับ เดินซ้ายเดินขวานะครับ เปลี่ยนแค่นี้พอนะครับ เราจะได้ท่าเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นกด ชาร์จ1ครั้งนะครับ แล้วก็กดต่อยค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นท่าเมื่อกี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น กดชาร์จ1ครั้งนะครับ แล้วก็กด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กดชาร์จ1ครั้ง แล้วก็กดดาวกระจาย แล้วก็กด D นะครับ ก็จะกลายเป็นท่าพ่นไฟนะครับ ไฟบอลนะครับ โอเค อันนี้ท่าละแบบสุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวเอาไม่โดนไม่โดนครับ โอเคนะครับ ท่าต่อไปก็จะกลายเป็น กดชาร์จนะครับผม แล้วก็กดต่อย1ครั้ง แล้วก็ กด W ขึ้นนะครับ ก็จะประมาณท่านี้ครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็จะไม่มีท่าอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สามารถใช้ได้กับทุกตัวนะครับผม โอเคครับ ก่อนปิดคลิปเราก็มาลองท่าใหม่เมื่อกี้เหมือนกันนะครับ ท่าเหมือนกันนะครับผม โอเค นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ในเมื่อการทำคลิปต่อไปลง mod อะไรก็จะมาสอนนะครับ ก็นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ โอเค เรา ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ลาก่อย สวัสดีครับ